สวัสดีค่ะ วันนี้ยังไม่มีหัวข้อเลย เอาเป็นว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับเราดีกว่านะ ก่อนอื่นมาดูพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไร มารู้จักกันก่อนนะ ได้สองใบนะคะ พลังงานตัวตนของคุณเป็นอย่างไรคะ มาค่ะ ใบแรก ว้าว เก้าถ้วย พลังงานที่มีความพร้อมมาก พลังงานที่รู้จักตัวเอง เข้าใจตัวเอง และหาความสุขให้กับตัวเอง รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร รู้ว่าตัวเองจะทำอะไร รู้ว่าตัวเองเก่งอะไรนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กดาบ พลังงานของผู้ที่มีความชัดเจน ในการตัดสินใจ เริ่มคิด เริ่มเข้าใจ กับสิ่งที่ผ่านมา และตัดสินใจได้อย่างเฉียบขาด จากพลังงานนี้เรามาดูกันค่ะ ว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณหรือแนะนำอะไรกับคุณคะ พลังงานนี้ไพ่จะแนะนำหรือบอกอะไรกับคุณคะ The Hangman ไพ่บอกว่าให้รอคอยนะคะ รอคอยอะไร จากพลังงานนี้ ไพ่แนะนำว่าให้คุณรอคอยอีกสักหน่อยค่ะ รอคอยอะไรคะ Page of Wands เด็กไม้เท้า งานใหม่ค่ะ โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ กำลังเดินทางเข้ามาหาคุณค่ะ เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณเลย สุดยอดค่ะ ขออีกสองใบนะ แล้วยังไงคะ แล้วยังไงคะ ต่อ นี่ไงคะ ยืนยัน ไพ่บอกว่ารอคอยโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ กำลังจะเดินทางมาหาคุณ เพื่อให้คุณได้มีความมั่นคง เป็น The Emperor ให้คุณได้นั่งบนบัลลังก์ได้อย่างมีความสุข คุณจะพบกับความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต นี่คือไพ่อยากบอกค่ะ